สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Perfectcar นะคะ ถนนสุขุมวิท ร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะ ใครที่กำลังรับชมคลิปอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาดูในส่วนของตัวรถเก๋ง D Segment กันบ้างนะคะ เบียร์จะมารีวิวในส่วนของตัว Toyota Camry เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ G นะคะ รถเป็นปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้กำลังแรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะราคาถูกมากอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเองนะคะ ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดจากเราอีกนะคะ จองเท่าไหร่เราลดคืนคุณไปเลย สิบ เข้าสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์นะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รถเป็นตัว G นะ Toyota Camry ตัวนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบ เอช ไอ ดี ค่ะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยสำหรับคันนี้ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ กระจังหน้าออกแบบมาเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกยังครอบคิ้วโครเมียมมาให้ดูหรูแล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สอง จุดเลยนะคะ ในส่วนของตัว Toyota Camry คันนี้ เป็นรถเก๋งที่น่าใช้มากๆ สภาพใหม่แล้วก็สีสวยมากสำหรับคันนี้เป็นสีดำแต่ว่ารอยขนแมวเนี่ยไม่มีเลยคันนี้น้อยมากๆเลยสำหรับรถปี สองพันสิบหก คันนี้ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับตัวด้านข้างของเขาแม็กก็ยังเป็นแม็กเดิมๆมาจากโรงงานขอบ สิบหก นะคะ ระบบช่วงล่างตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะ แล้วก็ที่สำคัญระบบเบรก เอ บี เอส มีมาค่ะ ระบบ อี บี ดี กระจายแรงเบรกพร้อมด้วยระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ใส่ระบบ วี เอส ซี เข้ามาให้ควบคุมการทรงตัวค่ะ พร้อมด้วยระบบ ที อาร์ ซี ป้องกันล้อล็อกฟรีเขาก็ใส่มาให้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้ กระจกมองข้างของเขาค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญตัวมือเปิดประตูของเขายังเสริมในเรื่องของคิ้วโครเมียมมาให้ทำให้มันดูหรูหราแล้วก็ดูน่าใช้งานมากๆเลย ระบบป้องกันการโจรกรรม ที ดี เอส ตัวนี้ใส่เข้ามาให้นะคะ แล้วก็ตัวคิ้วขอบประตูของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ ด้านท้ายของ Toyota Camry คันนี้มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ระบบไล่ฟ้าหลังมีมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ย มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะ ในส่วนของตัวด้านท้ายของเขาเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูนะคะ ตัวนี้ยังเดิมๆทุกอย่างนะน็อตฝากระโปรงท้ายอะไรยังเหมือนเดิมทุกจุด แล้วก็สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่มาก ที่สำคัญเป็นรถที่เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ในส่วนของตัว Camry คันนี้นอกจากจะดูหรูหราแล้วก็กว้างขวางเนี่ย ตัวเก็บสัมภาระของเขายังให้มาค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็กว้างด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันต่อค่ะว่าเขาจะให้ออปชันอะไรมาบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ กระโดดขึ้นมานี่บอกได้เลยว่า อารมณ์ผู้บริหารมาเต็มเลย <laughs> สำหรับคันนี้นะ ดูหรูแล้วก็เรียบมากๆเลยสำหรับตัว Toyota Camry ห้องโดยสารเนี่ยออกแบบมาให้คุมโทนเป็นสีเบจนะคะสำหรับในตัวห้องโดยสารของเขาสภาพเบาะค่อนข้างที่จะยังใหม่เป็นเบาะหนัง แล้วก็ออกอารมณ์ที่จะมองดูแล้วรู้สึกว่าสบายตานะคะ ในส่วนของตัวห้องโดยสารของเขานะ ด้านหลังติดตั้งระบบ ISOFIX มาให้ค่ะ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยเนี่ยดึงกลับเองได้แบบผ่อนแรง แล้วก็ในส่วนของตัว เบาะเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ ไม่มีขาดไม่มียุบไม่มีย้วยนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะแอร์แบ็กของเขายังให้มาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะ รุ่นนี้มีอ่าทั้งหมดอ่ะประมาณ เจ็ด จุดนะคะ แล้วก็เสริมในเรื่องของตัวหัวเข่าของคนขับด้วยนะคะสำหรับตัวแอร์แบ็กของเขาค่ะ แผงคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัดลายไม้มาให้เป็นสีน้ำตาลออกดำนะคะ ตัวนี้ทำให้มันดูหรูหราแล้วก็ดูเรียบแบบลงตัวค่ะสำหรับคันนี้แล้วก็ตัดแถบโครเมียมมาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของตัวคอนโซลหน้าของเขาค่ะ พวงมาลัยสามารถปรับระดับได้นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ ด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของตัวมัลติมีเดียต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยกดดูรอบจอ เอ็ม ไอ ดี ของเขานะคะ แสดงผลตรงนี้นะ แล้วก็มาตรวัดเรืองแสงเป็นสีน้ำเงินนะคะสำหรับคันนี้ ทำให้ออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะดูหรูหรามากๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ของเขา เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะสำหรับคันนี้ ก็เฉลี่ยใช้งานปกตินะ ไม่ได้เยอะอะไร แล้วก็สภาพรถนี่สวยมากเลยสำหรับคันนี้ เพราะว่าเป็นรถอ่าคล้ายๆกับรถผู้บริหารนะ ตัวนี้นะ ตัวด้านล่างนี่มีก้าน cruise control ให้นะคะ ตัวนี้มีระบบตั้งล็อกความเร็วได้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยยังให้มาเป็นแบบออโต้ด้วยพร้อมด้วยที่ปัดน้ำฝนน้ำฝนเนี่ยก็ให้มาแบบออโต้เช่นกันนะคะ ระบบความปลอดภัยก็ให้มาค่อนข้างเยอะค่ะ ระบบป้องกันการลื่นไถลใส่มาให้ค่ะ ระบบ blind spot ก็คือเตือนรถจุดอับในสายตาเขาก็ยังใส่เข้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับตัว Camry คันนี้นะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ปรับ พับไฟฟ้านะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ตัวกระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานเป็นระบบ One Touch นะคะ ก็คือสัมผัสเดียวนั่นเอง แล้วก็พร้อมด้วยระบบป้องกันการอิดใส่เข้ามาให้ด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ โอเค ความสะดวกสบายนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยผู้โดยสารไอฝั่งคนขับเนี่ยมีตัว Memory Seat ก็คือตัว อ่า Memory ในการปรับเบาะให้ทั้งหมดสอง สองที่นะคะสองตำแหน่งนะ แล้วก็ คอนโซลตรงนี้ก็ตัดลายไม้มาให้เพิ่มในเรื่องของความหรูหราค่ะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางตรงหัวเกียร์นะคะ ก็ตัดลายไม้มาให้เช่นกันทำให้มันดูหรูแล้วก็ดูน่าใช้มากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ถุงนะ แล้วก็ตัวนี้มีระบบ Wireless Charger นะคะ ตัวนี้ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้ด้วยนะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มีโหมดสปอร์ตสำหรับเร่งแซงให้ด้วยนะคะ สามารถ shift เกียร์เองได้นะ รุ่นนี้ที่หัวเกียร์นะคะ มีม่านบังแดดให้ค่อนข้างที่จะรอบคันเลย ตัวด้านหลังเนี่ยเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวม่านบังแดดของเขา ก็ให้ออปชันมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญนะแอร์แยกซ้ายขวาค่ะ ตัวนี้ระบบแอร์ไปให้มาเป็นออโต้และยังสามารถแยกอุณหภูมิได้ซ้ายขวาด้วยสำหรับตัวจอของเขาค่ะ หน้าจอวิทยุรองรับในส่วนของ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ ก็เชื่อมต่อในเรื่องของบลูทูธได้ด้วยนะคะ ก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบอยู่เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวช่องเก็บของต่างๆ ก็ยังดูใหม่แล้วก็ดูสะอาดมากๆนะคะสำหรับคันนี้ กระจกมองหลังเขาตัดลดแสงได้แบบแมนนวลนะคะพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะคะสำหรับคันนี้เฟิร์มให้ว่าน่าใช้มาก ออปชั่นเต็มมากๆเลย แล้วก็เป็นรถที่มีความกว้างขวางนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับที่จะใช้งานเป็นครอบครัวก็ได้นะ ค่อนข้างที่จะนั่งได้เหลือๆเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันต่อนะคะ ว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปพาไปดูห้องเครื่องค่ะ ตัวนี้สะดวกสบายมากเวลาเปิดฝากระโปรงนะ มันมีโช้คอัพฝากระโปรงคู่หน้าเข้ามาให้นั่นเองนะคะสำหรับตัว Toyota Camry สภาพห้องเครื่องยังเดิมๆมากค่ะ ตัวนี้ รอยมัดสีจากโรงงานยังเด่นเห็นได้ชัดอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านในน็อตไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนขยับใดๆมานะคะ ตัวฉนวนกันความร้อนด้านบนก็สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบไม่มีรอยชำรุดหรือว่าฉีกขาด รวมไปถึงในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบค่ะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ยังสมบูรณ์แบบมาก แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยสภาพยังดีมาก แล้วก็เสียงยังนิ่มมากเลยสำหรับคันนี้ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีเยิ้มนะ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ค่อนข้างดี สภาพโครงสร้างหลักยังมาจากโรงงานทุกจุดค่ะ ไม่มีตัวไหนที่บ่งบอกได้ว่ารถเกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ เพราะว่าที่ Perfectcar ของเราเนี่ย รับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้กับกอไม้เราไม่ทำนะคะ เราไม่เอามาขายเราคัดสรรแต่รถดีๆ รถที่มีคุณภาพเข้ามาขายให้คุณนะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวราคากันต่อนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็โปรโมชั่นของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเบียร์พาไปดูค่ะ มาต่อกันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้เดี๋ยวเบียร์ย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ G นะคะ รุ่นนี้ปี สองพันสิบหก ราคาอยู่แค่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ยังไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นจากเรานะคะสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์นะ จองเท่าไหร่เราลดคืนคุณไปเลย สิบ เท่านะคะ สูงสุดคันนี้เราเปิดจองได้ถึง สามพัน บาท คุณรับส่วนลดทันที สามหมื่น บาทจาก Perfectcar ของเราค่ะ และที่สำคัญโปรโมชั่นวันนี้ค่ะ ออกรถเริ่มต้นแค่ร้อยเดียว แล้วก็ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้า หนึ่ง ปีเต็มๆอีกด้วย และที่สำคัญรับประกันให้สูงสุด หนึ่ง ปี หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เราก็มีให้ค่ะ วันรับรถเรามีในส่วนของบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถกับเราสามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด หรือจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างได้เลย ทีมงานเราใส่เบอร์โทรไว้ให้เราเรียบร้อย แต่ถ้าใครไม่สะดวกโทรก็สแกน คิว อาร์ Code นะ ขึ้นไลน์ทันทีนะคะสำหรับทีมงานของเราเนี่ยพร้อมที่จะบริการแล้วก็ตอบคำถามเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูล อย่าลืมนะคะ ใครที่ดูคลิปอยู่รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เบียร์เอารถดีๆ รถสวยๆเข้ามานำเสนอ แล้วก็จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจาก Perfectcar ของเราด้วยค่ะ วันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ